จะรับใครมาเขาเป็นตลกรุ่นเก่าแล้ว
ก็เอามาเล่นด้วยกันไอ้นี่ปัญหาเยอะจริงๆเลยเนี่ย
พูดกันบ้างสิชาวคณะตกลงกันบ้างสิเฮ้ยวันนี้โหน่งเอ้ยพี่เอา
มึงไปอยู่กับพี่เป็ดไปอยู่อย่างเก่าคณะมึงเลย
มึงพูดจริงไหมเนี่ยไอ้มัม
มาทางไหนไปทางนั้นไปไม่มีมึงกูก็อยู่ได้
สมัยก่อนกูมีบ้านไหมอยู่กับพี่เป็ดอะกูมีไหม
ไม่มี
ไม่กูมาอยู่กับมึงกูมีไง กูมีไง
นี่ไอ้นี่มันอาจจะมันพูดเล่น
กูเคยสมัยก่อนกูขับรถอะไรอยู่กับพี่เป็ดกูขับรถอะไร
ไอ้มิตซูเก่าๆ
จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ประตูซ้ายต้องเอาลวดเกี่ยว
นั่นไง
กูมาอยู่กับมึงไม่ถึง2 ปี
มึงไปอยู่ทำไมกับไอ้เป็ด กูละเกียดนัก มึงเชื่อกูดิ เนี่ย ไอ้ตั๊กพูดเห็นไหม มาเล่น การกุศลไม่ได้ตังค์ด้วย
เฮ้ยพูดจริงเหรอ
จริงๆ
พี่เป็ดไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเว้ย
โอ้โหแบ่งตังค์อะประจำเลยพอแบ่งตังค์เสร็จคณะมึงอะเดินออกจากรถไปขึ้นรถอยู่เงี้ยพี่เป็ดอะ กูเคยมีไหม กูเคยมีไหมคณะกูอะ
ของมึงอะสองข้างในตุยเลย พี่เป็ดนี่ข้างเดียว
กูเป็นคางทูม
คางทูม หัวหน้าทำไมชอบอมตังวะ
มันเป็นโรคจิต มึงก็ไปตั้งคณะดิมึงจะได้อมมึงมั่ง
มึงพูดจริงหรือพูดเล่นน่ะตั้งคณะ
มึงจะเอาใครไปมึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลย เอาไปเลยสองคนเนี่ย เอาไป
กูไม่ตั้งละ
ว่าไงนะฝั่งนู้นว่าไง
นั่งเฉยๆพี่นั่งเฉยๆ
เฮ้ยเฮ้ย
มังกรตื่น แม่งมีชีวิตด้วย
เนี่ยสักมังกรแต่ไม่ได้ลงของมึงอะ
ฮะ
สักมังกร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละเว้ย
เอาแปะ สังขารมึงไม่น่าเป็นนักเลงเลยเนี่ย ไอ้โหน่งก็ไอ้เรื่องเนี่ยติดคณะเก่าแล้วไอ้เรื่องใจลงใจร้อนอันนี้สักสวยงาม
มีอาจารย์ป่ะเนี่ย
ไม่มี โอ้ย
เอ้าเจ็บก็จบก็ตบไปดิฮะมึงไม่ได้สักไม่ได้ลงของไอ้ห่า
ก็มันสักสวยงามโอ้ย
เจ็บ
อันนี้สวยงาม
ดูนี่
แต่ถ้าอันนี้ครับ ไม่เห็นแล้วครับเพราะสักน้ำมัน อ้าวจริง
เห็นไหมขำกันอ่ะอันนี้ไม่ใช่เรื่องขำนะครับ ถ้ากินเหล้าหรือเมาเมานี่ฮะอันนี้ลิงลมขึ้นนะ
นี่สักน้ำมัน
สักน้ำมันฮะแต่มองใกล้ๆมองไกลๆอาจจะไม่เห็นนะ
ใกล้ๆก็ไม่เห็นครับเพราะว่ามันแต่เวลาอากาศหนาวจะหนาวคนอื่น
ครับ
ถามว่าอันนี้สีสันไหมไม่ใช่อันนี้ของมีครูครับ
ครับ เห็นไหมครับ
ขอโทษถ้าเป็นศีรษะผมศีรษะใครจะเจ็บแต่ของอาแปะ
โคตรเจ็บเลย